โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Nation TV Show ขอส่งผลงานการติดตั้งอุปกรณ์เรียกว่าอุปกรณ์ ที่จะทำให้ชีวิตเหล่าบรรดาชีวิต biker rider ของเรานะ ดีขึ้นมาอีกหลายเลเวลเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เป็นการรีวิวอุปกรณ์ติดตั้งให้กับMT-09 นี่ครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็ไม่ใช่อะไรครับ ตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆในกระแสนะครับ ก็คือชุดหยอด น้ำมันโซ่หรือน้ำมันหล่อลื่นอัตโนมัตินี่ฮะ Scottoiler ครับผม ตัวนี้ที่ลูกค้าเลือกจัดนะครับเป็นรุ่นScottoiler เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะเพื่อนนะครับ มีรุ่น เริ่มต้นก็คือ V System นะครับ แล้วก็ X System และ E System ที่เป็นตัวท็อปนั่นเอง นี่ครับ ตัวอุปกรณ์ของเขาในกล่องเนี่ยเขาจะมีชุดเรียกว่าเป็นชุดหลอดนี่ฮะชุดหลอดติดตั้งหลอดน้ำมันตรงนี้ฮะ นะครับ มาพร้อมกับสาย นะครับ สายน้ำมันนะครับ สายเติม สายอากาศ นะชุดคิดติดตั้งทั้งหมดเลย ครบชุดเลย นี่ครับสำหรับคันนี้นะเขามีตัวบังโซ่แต่งมานะครับ เราจึงสามารถที่จะใช้ ตัวบังโซ่แต่งเนี่ยในการยึดเกาะ นะฮะหัวจ่ายหรือหัวฉีดที่จะฉีด น้ำมันออกจากระบบหลอดนะครับ เข้ามาที่ตัวโซ่และสเตอร์นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะช่วยยืดอายุการใช้งานของโซ่ได้ 7 เท่าเลยทีเดียวนะแล้วก็เหมาะมากๆสำหรับสายจอดคนที่มีรถหลายคันนะครับ ไม่มีเวลาดูแลนะหรือแม้กระทั่งสายลุยสายขี่ที่จำเป็นจะต้องขี่นานๆ แล้วก็ขี่บ่อยนี่ฮะแล้วก็ไม่ต้องกังวลกับเรื่องของการเติมน้ำมันหรือหยอดเคลือบน้ำมันโซ่แต่อย่างใดเลย นี่ฮะ ติดตั้งเองยากไหม ถ้าเป็นรุ่นV System และ X System เนี่ยเพื่อนๆจะต้อง สั่งซื้อไปนะ แล้วก็สามารถติดตั้งเองได้แต่จะต้องดูคู่มืออย่างละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่า บางรุ่นโดยเฉพาะอย่างเช่น MT-09 คันนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องถอดถังน้ำมันขึ้นมายกถังน้ำมันขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะหา สายแวคคัมนะหาสายแวคคัมสายแวคคัมตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะเป็นอากาศที่จะมาดันระบบดันน้ำมันออกจากระบบหลอด เพื่อไปหล่อเลี้ยงตัวโซ่ใน ระบบของเขานั่นเองนะครับผม นี่ฮะ ติดตั้งเรียบร้อย แบบนี้เลยเท่ๆหล่อๆเลย นะครับ เวลาใช้งานก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับ แค่สตาร์ทเครื่องแล้วออกไปขี่ เท่านั้นเลยนะสตาร์ทเครื่องแล้วออกไปขี่ การบำรุงรักษาเจ้าตัวอุปกรณ์ Scottoiler ก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ มีแค่คอยเติมน้ำมันมันเท่านั้นเองนะครับสำหรับรุ่น V Series และ X Series X System และ V System นะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว E System อย่างที่เราเคยทำรีวิวกันไปนะ E System จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นตัวท็อปเขาจะมีจอ LCD มาให้ดูด้วยนะ ตัวนี้สามารถที่จะปรับแต่งปริมาณการหยดนี่ฮะปรับแต่งได้ที่ตัวนี้เลย นี่ถ้าหมุนไปทางนี้ก็คือเพิ่มนะครับแล้วหมุนลง นะฮะหมุนลงก็คือลดนี่ครับ เท่านั้นเลยครับผม ถือเป็นอุปกรณ์ที่เป็นชุดติดตั้งอุปกรณ์ที่จำเป็นนะแล้วก็เหมาะมากๆสำหรับ เหล่าบรรดา Touring Biker หรือเหล่าบรรดา biker ชาวไทยนี่ฮะ โอเคสนนราคาเซตนี้พร้อมกับค่าบริการติดตั้งเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนที่ตามชมครับเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งวันนี้ไปก่อนครับกับ Scottoiler ขอบคุณครับสวัสดีครับ